สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minnariss นะคะ วันนี้มินจะมาพาชมบ้านแบบ Grand pool ค่ะ ของโครงการ malada grand coulee นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านหลังนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวมิน่าจะพาเข้าไปชมข้างในกันค่ะว่าบรรยากาศของบ้านหลังนี้จะเป็นยังไง สมกับราคาบ้าน สิบห้า ล้านไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะ
สำหรับบ้านแบบ Grand Pool นะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ แล้วก็ สามบวกหนึ่ง ที่จอดรถค่ะ ซึ่งบ้านนะคะมี สาม ชั้นนั่นเองค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของด้านข้างเนาะ จะมีสระว่ายน้ำค่ะ เป็นสระว่ายน้ำระบบ Overflow ค่ะ ซึ่งสระว่ายน้ำเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ เป็นสีฟ้า สีเขียว สีม่วงค่ะ แล้วก็เป็นโซนพักผ่อนเนาะตรงนี้ อันนี้เราจะเดินขึ้นไปตรงชั้นสองกันนะคะ มันจะเป็นส่วนของเทอเรสด้านหน้าบ้านนะคะ ที่ใช้หลังคาโรงจอดรถเนี่ยเป็นส่วนของเทอเรส ก็เปิดระแนงไม้ออกไปนะคะ นี่เลยเราเข้าไปดูข้างในบ้านกันดีกว่านะคะ ตรงนี้เขาใช้เป็นประตูกระจกสูงมาก เป็นบานแบบ oversize เลยค่ะ แล้วก็มีประตูเป็น digital door lock ด้านหน้าบ้านนะคะ เมื่อเราเดินเข้ามานะคะ ก็จะพบกับห้องรับแขกค่ะ ตรงชั้นหนึ่งนี้เลย ตรงนี้นะคะ ห้องรับแขกเนี่ยก็จะมีโถงสูงค่ะ จากพื้นถึงฝ้าเนี่ย หกจุดห้า เมตรเลยค่ะ
เดี๋ยวมิน่าจะพาทุกคนชมบรรยากาศรอบๆบ้านเนาะว่าเขามีลักษณะเป็นแบบไหนบ้างค่ะ แล้วก็การตกแต่ง interior built-in ข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ก็เริ่มจากตรงชั้นหนึ่งกันก่อนเลยนะคะ
ตรงนี้จะเป็นส่วนของครัวฝรั่งนะคะ หรือว่า pantry นั่นเองค่ะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ให้ แต่ว่าเขาไม่ได้มีตู้ built-in แบบนี้ให้นะคะ เราต้องตกแต่งเพิ่มเติมเองค่ะ จะมีให้ก็คือเป็นเคาน์เตอร์แล้วก็ซิงค์ล้างจานที่เป็น island ตรงนี้นะคะให้ ถัดมานะคะในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำชั้นล่างค่ะ ก็จะมีอ่างล้างมือแยกส่วนออกมาไว้ข้างนอกนะคะ แล้วก็ ข้างในห้องน้ำเนี่ยเราสามารถทำเป็น ห้องอาบน้ำในนี้ได้ด้วยค่ะ สำหรับห้องน้ำที่อยู่ตรงด้านล่างนี้นะคะ
ไอตรงส่วนของห้องเนี้ยค่ะ คือห้องที่มิ้นชอบที่สุดในบ้านหลังนี้ นั่นก็คือส่วนของห้องทำงานนั่นเองค่ะ ซึ่งเราอะสามารถจะทำเป็นห้องนอนชั้นล่างก็ได้นะคะ หรือว่าทำเป็นห้องทำงานแบบนี้ค่ะ ที่เขาทำอยู่ มันสามารถเป็นมุมแบบนั่งทำงานเงียบๆ นั่งอ่านหนังสือ พักผ่อนแบบอยู่บ้านได้เลยนะคะ ไม่ต้องแบบ เอ่อออกไปแบบข้างนอกเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถมีสมาธิในการคิดงานในการนั่งทำงานตรงนี้ได้เลย แล้วก็มันไม่ได้แคบมากด้วยค่ะ มันสามารถแบบอยู่รวมกันหลายๆคนในครอบครัวตรงห้องนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ชอบอะค่ะ มันนั่งแบบคิดงานเพลินชัวร์ <laughs> สวย
เรามาดูในส่วนของห้องครัวไทยกันดีกว่าค่ะ ครัวไทยของเขาเนี่ยจะอยู่ตรงด้านหน้าบ้านเลยนะคะ จะเป็นห้องให้เลยค่ะตรงนี้ ซึ่ง จะไม่มีเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้ให้นะคะ จะมีเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็คือตรงเซตนี้ค่ะ ที่จะมีเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ให้ แต่จะไม่มีตัวหน้าบานนะคะ กับตัวด้านบนอันเนี้ยจะไม่มี เราก็ต้องต่อเติมเพิ่มเองเลยค่ะ นี่นะคะ ดูเป็นครัวไทยที่ใช้ได้จริงสวยงาม ถัดจากส่วนของห้องครัวไทยนะคะ ก็จะเป็นโซนซักล้างด้านหลังบ้านค่ะ ซึ่งเมื่อเปิดประตูออกไปแล้ว ก็จะเจอนี่ มีปูพื้นให้แล้วนะคะ ด้านซ้ายจะเป็นห้องเก็บของค่ะ อันนี้แอบรกนิดนึงก็เลยไม่ขอเปิดละกันนะคะ ด้านขวาตรงนี้นะคะ ก็จะมีถังสำรองน้ำ ปั๊มน้ำอัตโนมัติไว้ให้ค่ะ และมุมเขียวๆด้านขวาเนี่ยสามารถต่อเติมลิฟต์ได้นะคะ มีทางแรมทางลาดนะคะ สำหรับล้อเข็น สำหรับผู้สูงอายุอะไรค่ะ ตรงนี้เชื่อมจากทางหน้าบ้าน เราขึ้นไปดูในส่วนของชั้นสองกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดไม้จริงนะคะ ที่มีให้แล้วก็กระจกเทมเปอร์ค่ะ มีราวบันไดเหล็กแบบนี้ค่ะ ชั้นสองนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้อง Master Bedroom ค่ะ เปิดเข้ามานี่ พบกับความสวยงามเลย นี่นะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้มีไฟแบบเป็นหลุมแบบนี้ให้นะคะ ถ้าเป็นบ้านเปล่าๆเนี่ย ก็จะเป็น เอ่อ ห้องสี่เหลี่ยมโล่งๆ แล้วก็ทาสีขาว ไม่ได้มีวอลเปเปอร์ให้ค่ะ
ในส่วนของห้อง Master Bedroom นะคะ เขาอะจะมีกิมมิคอยู่ว่าห้องน้ำอะค่ะจะแยกโซนเปียกโซนแห้ง แล้วก็แยกเป็นแบบ his and her ก็คือชายกับหญิงนั่นเองค่ะ เราก็จะมีห้องน้ำแบบเข้าได้สองฝั่ง แล้วก็ไปเจอกันในห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
เดินออกมาจากห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้อง Living Room ตรงชั้นสอง ซึ่งจะมีโถงสูง หกจุดห้า เมตรเหมือนกันค่ะตรงนี้ นี่นะคะ โถงสูง เป็นมุมพักผ่อนนั่งเล่นได้ค่ะ แล้วก็อันนี้เรามองลงไปเห็นตรงชั้นหนึ่งด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย
ตรงส่วนนี้นะคะเป็นส่วนของห้องเอ่อ living room ตรงชั้นสองนั่นเองค่ะ เขาอ่ะก็จะเน้นโถงสูงเหมือนกัน ซึ่งโถงตรงเนี้ยก็จะเชื่อมต่อไปยังชั้นสามค่ะ แล้วก็ตรงข้างหลังจะสามารถมองเห็นโถงตรงเนี้ยค่ะ ไปชั้นหนึ่งได้ ซึ่งของเขาอ่ะจะมีทั้งหมดอยู่สามโถงด้วยกัน อุ๊ย หน้ามืด จะมีทั้ง จะมีทั้งหมดอยู่สามโถงนะคะ ก็คือโถงตัวหน้าบ้านเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ โถงชั้นหนึ่งถึงชั้นสอง แล้วก็โถงจากชั้นสองถึงชั้นสามนั่นเองค่ะ
เมื่อมาถึงตรงชั้นสามตรงนี้นะคะ ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้นั่งสำหรับพักผ่อนค่ะ แล้วก็ห้องตรงด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับ อเนกประสงค์ทำเป็นห้องพระก็ได้ เป็นห้อง เอ่อ นั่งเล่นวาดรูปอะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เขาจำลองเป็นสำหรับห้องวาดรูป ตรงชั้นสามนะคะ จะมีทั้งหมดสองห้องนอนค่ะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นห้องนอนแรกที่เราพามานะคะ จะเป็นห้องนอนแบบแต่งแนวผู้หญิงผู้หญิงหน่อยค่ะ นี่เลย มีระเบียงด้วยนะคะ มีห้อง walk-in closet เล็กๆนะคะ แต่เราสามารถแบบต่อเติมไปห้องข้างๆเมื่อกี้ได้ค่ะ ที่เป็นห้องวาดรูป ทำให้ห้อง walk-in ของเราเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นได้ แล้วก็จะเชื่อมกับห้องน้ำด้านข้างตรงนี้นะคะ สุขภัณฑ์ที่ใช้เนาะจะเป็นของ เอ่อ โตโต้ แล้วก็มี American Standard ด้วยค่ะ บางชิ้น และนี้เราก็กำลังเดินไปห้องนอนอีกห้องหนึ่งค่ะ ก็จะแต่งแนวแนวผู้ชายหน่อยนะคะ ห้องนี้ ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นแบบห้องนอนลูกผู้หญิง ห้องนอนลูกผู้ชายค่ะ นี่เลย ห้องน้ำนะคะ ก็จะแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งเหมือนกันค่ะ มีกระจกกั้นให้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านแบบ Grand pool ของโครงการ malada grand coulee ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับหลังนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดสี่ ล้านบาทนั่นเองค่ะ ใครนะคะที่อยากจะเข้ามาชมโครงการก็สามารถแวะเข้ามาชมได้เลยตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นของทุกวันเลยค่ะ เปิดทุกวัน ตอนนี้มีซื้อบ้านแถมรถเทสลาด้วยนะคะ อยู่ข้างหน้า คันที่จอสีแดงๆอยู่ข้างหน้านั่นนะคะ แต่ว่าวันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ สำหรับคลิปหน้าจะพาไปชมที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามนะคะ